สบายดีพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
แต่
กับข้าวนี่
ล่าสุดมาดาม มานะพี่น้องมาพร้อมกับเจ้าขนปุกปุยนี่
ใช่ใช่พามาเที่ยววันนี้
โอ้ไปไหนโตมาเที่ยวบ่
มันย่านคนจะน้อยตัว้นี้
โอ
มาดาม
ฮะ
จับได้อยู่บ่
จับมันไม่เป็นไร ใครจับก็ได้มันขี้กลัว
โอ
ชื่ออะไร
้
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรวะสันชื่อใจลอย อันนี้เด้อนี่
โอ้ย
แบ่งเนี่ยสอง
ขอบคุณนะคะ
แบ่งกันคนละถุง
ขอบคุณนะคะ
แบ่งกันคนละถุง
มาดามเอาอะไรมาเนาะ
ขอบคุณครับก่อน
เอ
ใหญ่ถุงใหญ่เจ้าถุงน้อยโอเค
อได้แนวกินตอนเที่ยงแล้วบัดนี้ เออ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อใจลอย
มันใจเหมือนชื่อมันเลยเนาะ
เอานี่ยังว่าโตคือมัดผมเร็วนี่
แล้วก็นี้นะคะ เอาไปหมดบ้านอาเลยสมะ
เออเห็นมาบานะก็เป็น
เออ
โอเค
ขอบคุณนะคะมาดาม
เออ
หรือแบ่งให้ยายอันนึงบ่
ขอให้รวยๆนะคะ
แบ่งให้ยายอันนึงเราเลือกเอาอันนึง
แล้วแต่ เลือกเอาหนึ่ง
อืม อันนี้เอามาให้ปิ้งบ่นี่
ฮะ
ปิ้งกินบ่ ไป
ใจลอย
ก่อไฟเฮา
ย่านได้น่ะ
โอ
น่ากลัว้บ่
ยให้มันลงมาเล่นกับตัวนี้บ่นี่
ลงเล่นกันบ่ มันไม่ดุหรอกดูตัวนั้นน่ะ
เออ
เออรู้ได้ไงใจหมา
ตัวนี้มันบ่เฮ็ดไผละใจนี่นะ
อะไร เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ขอบคุณมาดามนะคะอากาศเย็น
มา นี่เห็นบ่มันย่านนี่มันย่านนี่เห็นมันย่านนะ
เอ้ยย่านบ่นี่โอ้
ๆไม่ต้องเอาลง
จดจังเบิดนี่
โอ้
เบิ่งน่ะมันจังไว้
เดี๋ยวมันเปียกนะ นี่มาดามเข็นมานี่เลย
มันย่านนะเออน่ะ เห็นย่านไม่อยากลง
โหมันจังไว้เนาะ
จังไว้มันไม่อยากลงพะนะ
โอ้มันดึงไว้เฮ้ย
เฮ้ยมันดึงไว้นะเอาขายันไว้นะ
มันย่านเนาะหมอนี่เนาะ
บ่ได้ได้
ถ้าว่าลงปลาทิมไว้ในปลานี่คือตายอย่างเดียวเลยบอกส่งแล้ว
ร้อยเลย โอ้ยถ้าเพิ่นมีหมู่นี่บ่ต้องห่วงว้าวว้าวว้าวเลยแหละ
ให้ผู้เดียว โอ้
อันนี้
ล่าสุดเอาหมามาเปิดหูเปิดตา
บ่เป็นยังไงบ่เป็นหมู่เพื่อนกันอะ
ชื่ออะไรชื่อใจลอย
จังไปเลยบ่นะ
โอ้
ชื่อชาชาละอัน
เอาลงเอาลงเอาลง
ลองเบิ่งลอง
เอาลงลองเบิ่งกันนะเปิดหูเปิดตาหมูไหม
เออนั่นนะ
เออ
เอาละ อ๋อนั่นเด้นั่นเด้เขาไปเฮ็ดหยังดอก
โอ้สั่นสั่น
โอ้ยสั่นเบิด
โอ้ยแม่เอาค่อยขึ้นรถนะแม่ค่อยบ่จักมึงอยู่แล้ว
นี่นะ เห็นย่านนะ
มาสิ มาสิเดินมา
อาตัวขนาด
ใจลอยแม่เจ้าละมัดผมให้นะ ฮะ
เออนั่นเด้
เอาเล่นอันเล็กเบอ
มานี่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 หาแม่แล้วลูกมาแล้ว มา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 
เชื่อเซ็งอันล่ะ
ไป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 ขึ้นไปจ้ะ
โอ
อัดลูกตะโลดบ่
้
ย่านนี่ยัง
อาดวงบ่
เป็นลูกยังไง
หมาคือย่าน
ย่านเลย
โอ้หมาย่านไปทั่วเลยพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่ในรถเด้อสันเด้อ
เออไปเข็นเขาเป็นในห้องบุญ
โอ้สาพามาท่องเที่ยวเนี่ยเอ้ยบ่ได้เลย
ไป ออกมาเปิดหูเปิดตาเลยออกมาทรมานมันพอดีมันก็เป็นตะย่านเลยล่ะ
กลัว อ่ะสัตว์อยู่นี่แหละ
รถนี่คือที่ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยสุดแล้วห้ามลง
เออเอาไป
ลงไม่ได้
เข็นไปพูดละ ไปเข้าห้องแล้วนะ
อุตส่าห์พามาท่องเที่ยว
เออมาเจอเพื่อน
เอาดูขนาดได้ไหนนี่ นี่แหละ
แข็งเลยท่านตัวแข็งเลยมันเกร็งมากเนาะ
ย่าน ใช่มันย่าน
ดูดิแน่นเลยมันเกร็งพี่น้องเอ้ย
มาดามให้กินข้าวใช่แล้ว
โอ้มันเก่งเนาะ
แล้ว
มันเก่งเว้ย
กินแล้วกินแล้ว เกรงหมด
จะไปหา
กิน
ตาสักต่อเหรอ
ยังอยู่นี่ก่อนใจเย็นตาสัก
เอาลูกไปให้ตาศักดูเหรอ
เออไปให้ตาสักเลี้ยง
โอ้นี่ลูกผลผลิตของมาดามกับตาศักบ่
เราก็ได้อารมณ์ไงจ้า
จะอยู่หัวดิ
เบิ่งมันตัวผู้ตัวเมียนี่
เจ๊แล้ว
ตัวผู้
ไปไหม
ปลาตัวขึ้นย่าน
เอาที่หลงมาก
ขนาดตัว
โตสิเป็นอยู่บ่ ไปเป็นลูกเคยเฮาอยู่บ่
โอ้ย่าน
เขามีลูกสาวได้
โอ้
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ใช่ตาสมัยนะใครหน้าใครตาฮีนี่เนี่ยเอ้ย
เนี่ย
เออน่ากลัว
หมาคือเป็นตะยาน
ไปอยู่บ่ ลูกเคย ไปอยู่บ่
มันเห็นโจรมันสิบแลนหนีพุ่นบ่นี่
อีหยังนี่แม่เจ้าภูก็ไปบ่
ยามันกระโดด ฮะ
ฟัง เอาอีหยังวะลูกเคยเป็นแนวนี่เฮ็ดตาใส่แม่เฒ่าแนวนี่ใส่เบิ่งดู
เฮ้ย
ไปอยู่บ่ มีลูกสาวได้
เออคุยกับหมาก็รู้เรื่องด้วยนะ
โอ
ลูกสาว้งามงาม ชื่อคุณอาหลงไปอยู่บ่
โอ
ดวง้ไหนถ้าเกิด
หมามันย่านขนาดเลย
เออ
ลูกเคย
ไปเข้าห้องไป
ไปเขาห้องค่ะ
ลูกเคยโอ้ยไม่เฒ่าเอิ้นก็ตื่นแล้ว
แต่ถ้า เริ่มคุ้นเคยแล้วก็เอาแล้วบาทนี่ละ
เลย
เฮ้ย
คันมีมูนะนางนะ
บ่มีหมู่
เบิ่งพุ่นนะโตแข็งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เฮ็ด้บาปโตขนาดเลยเนาะเบิ่งพุ่นนะจับบายแบบนี้นี่โตแข็งเลย
โอ
เอ้ยตัวมันแข็งมากเลย
เอ้ยบ่ได้
มันเก่งเด้เนี่ย
เรื่องนี้ละ
เออ
ไปลูกให้ไปจอดห้องก่อนต้องไปทำความคุ้นเคยกับโน่น เจ้าตัวโน้นอยู่
แนมหนาแนมหลังบ่กล้าไปใส่เลยบัดนี้ ป่านหมาขี้ย่านก็มี
จะอ้วนเอากินสิเที่ยงครึ่งแล้วนะ
เออ
ญาติมันบ่เคยเห็น
เมื่อถ้าเป็นอาหลงมานี่โอ้ย มันบ่ได้แบบนี้หรอกอาหลงนะมันแล่น
มันกัดลูกเจ้าแล้ว
มันแล่นแบบคูคล้ายๆเหมือนว่าต้องประกาศเป็นใหญ่อะนะมันประกาศเป็นเจ้าถิ่นเลยได้ขนาดไอ้หลงนะ
เออที่ของ ใช่นางนี่เฮ้ย
มัน
โอ้เสียชื่อเลยนี่
อะไรนางไม่ได้เป็นผู้หญิงนางคิดว่านางเป็นผู้ชาย
เสียชื่อบัดเสียชื่อบัด
เป็นไหนโตขึ้นเตียงบ่นอนไปเตียงไหม
นางเป็นผู้ชายนะอาลงนะ
มันอยู่ไหมบนเตียงนะ
ดู ขนาด
บอดแข็งเลย
เออมันย่านแห้งเลย
มันเก่งมากมันเป็นตะเมื่อยทะละเก่งนี่
โอ้สิจับกล้อง
เนี่ยบ่เป็นหยังดอก
นะ
เนาะ
เก่งตัวแข็ง
ฮะ บ่เป็นหยังดอกมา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  ดูดิโอ
ได้ละเออหูที่ไหนละ
้ เฮ้ยโดนน่ะกินน่ะเห็นบ่ได้
โอ้
เฮ็ดคือเล็กน้อยได้ๆไปโลกินน่ะ
ย
อันน่ะดวงอ่ะดวงก็ได้อีกอัน
มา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 
ลูกเคย
เห็นน่ะ
มามามาเร็วๆมา
บ่เกี่ยวล่ะคือคนนี่ได
เฮ้ยน่ะมันบ่ไปได้เฮ้ย
เออ คน
ฮั่นน่ะ มันเกร็งมันสั่นนั่นน่ะโอ้
มันคือคนได เออ
ย
มันจะให้เราอุ้มไหม
อ่ะกรูกูขนาดไหน
ไปอยู่บ่ลูกเคย
นั่นน่ะอันน่ะ เลยได้เฮากินเฮาดวงมากินเลย
อะลูกเคย
โอ้
ปานคนจะมา
ฟังไม่เท้าเว้านี่
นั่นนะ
ปานคนนะรอดไหน เฮ้ย เฮ้ย ว่าจะได้ดิเฮ้ย
โอ้ฟูนี่
เฮ้ย มันโน้นกินนะ
ป่านคน
ไปคือคนนี่นะเอ้ยไป
ป่านเด็กน้อย
ไปอยู่น้ำเขาไปอยู่น้ำเขาน่ะไป
ไปมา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 
ไหนไหนไหนไป
มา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 
เฮ้ย
มามาอยู่นะ
ฮะ ไปนะ ฮะไปนะไปน้ำเขานะไป
โอ้มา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 
เดือบืน
มามามา มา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 
ว้า โอ
โอ้ยมากับปานคนเดี๋ยวนี้
ยแน่ เลิก หืเลิกบ่
พอได้หัว
ฮะ แน่ เฮ้ย ไม่อยู่
เจนใดละบัดนี้
รถเลยกอดไปเลยนี่
กอดไว้อีกบาดโท
อ๋อ
เฮ้ยโตเป็นหมาได้บ่แม่นคนได้
เฮ้ย ไม่ได้นะเอามือกอดไปเลยเนี่ยดู
กลางคืนนอนยามเหอะ
นอนฮินี่นะนอนน้ำกัน
เอ
เออ
อ
เฮ้ย
จบกันหมาเฝ้าเฮือน
บางทีละมันกอดไปเนี่ยนะมันจับไปยัง
หมาเป็น
โอ้เออเฮ้ยอย่ากอดเลย
ดูสายตา ลงคาดว่ามันลงอยู่ในป่าตัวเดียวในเฮ็ด
ไม่ได้เลยดิ
ตายอย่างเดียวแล้วเบิ่งซ่องแล้วนี่เนาะ
มันย่านคน
มันคือสิให้อยู่ผู้เดียวเลยเนาะ
คนแปลกหน้า ไงย่าน
มาดามเมื่อกี้อ๋อมาดามมาทางนี้ใช่ไหม
แม่น
น้ำท่วมเด้
นึกว่าไปทางโน้นว่าเจอเด็กๆไหม
น้ำท่วมลึกเลย
ทางพุ่นน้ำท่วมฮะ
เหมือนเดิม
น้ำท่วมมาแล้วสิ ท่วมจะไปได้อยู่ไหมน่ะ
ท่วมเยอะกว่าวันนั้นนะ
ท่วมเยอะกว่าเมื่อนั้นอีกจักหน่อย
ท่วมจะไปได้บ่
มันกลับพอไปได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้น้ำมันมาอีกหรือยัง
รถละมั้ง
ตะอ้วนจะกินข้าวแล้วยัง
ไปเฮา ตั้งวงกินข้าวเฮา
มาดามจะล้างมืออยู่น้ำตรงนี้ก็มีนี่
นี่
นี่น้ำนี่น้ำสระด้วยนะ
ฮะ
เออ
เดี๋ยวนั่งตัวนี้อีกรอบนึงลงไปโน่นอีก
ช่วยเพะจากไหนช่วยเพะจากไหน
ฮะ
เยอะยอ
จริงจริงจริง
บ่บึกกระเทน
ช่วยเพะเนี่ย
เออไก่ อันมาตาอาเมะได้ให้จอตัวไหนได้ อาซี บระเกอาเมะมาตาอาเมะ อาทวงอย่างเดียว
ตัวอย่างเดียวเนาะ
มันยากนะมัน ดูนะ เฮ้ย
กันไหนเสือดังแกงกันไหน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนะอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันกับจมูกคือสมด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยังไงเนี่ยคิดอะไรอยู่
เพื่อจะบอกกันเพื่อเอาทวงจะเกรงนี้
เก่งมากเลยนี่โอ้ย เป็นเอามันลงมาอยู่ในแค่นี้บ่นี่ ลองเบิ่งกันนะ
อันนั้นนะ ลองเบิ้ง
มันสิอยู่อยู่บ่
มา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 
เอ
เขาก็เฮ็ด้ยังดอกเขาก็เที่ยวไปเฮือนเฮาอยู่
ยให้มันอยู่แต่ในตะกร้ารถ ดิ้นก็บ่ได้
ฮะ
แม่นบ่เนาะเอามันมาเที่ยว
ดูนะเรื่องของ
<laughs> ญาติเอามันมาทร
ฮะ
เออ
ดู ลูก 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 ใครหน้าใครตา
โอ้ย สั่นแล้วสั่นอีกพี่น้องเอ้ย ย่านขนาดเลย
มาดาม โอ้ เออ อย่างกระตากินอะไรรู้บอลเปิดน้องเดี๋ยวไปเสียใจบ่
ไป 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 สั่น
เออ
ไปกล้าไป
เออ วะ
อันเปิด อันตะเลิดได้ให้มาดังมืดได้โจเลย
เออ ไป
ทีหลังพ่อพามาได้เลยสิล่ะ
ตัวอื่น ตัวอื่นเอามาได้อยู่บ่
ป้า ตัวอื่น
ตัวอื่นเสียมาได้
มาขนาด
เออ เอาตัวนี้ที่มันสงบกว่าหมู่นะ
แม่น
อ๋อ ตัวอื่นมันอาละวาด
แม่น ตัวอื่นนี่บ่ได้เลย
ตัวอื่นไม่เห็น ไม่เห็นเรานะมันเห่าน่ะ
เออ
ตัวมัน
ไอตัวนี้นี่ดูท่าทางถ้าอยู่ในจ่าฝูง อยู่ในฝูงนี่คือสิตาม
กูก็อย่างนี้
เก่ง เก่ง
เออ
ถ้าอยู่ผู้เดียวแบบนี้ออดหลอด
เออ นั่นแหละ
ปัดโธ่ มาก็ได้ เอ้า
ดังโลด
โอเค พี่น้องเอ้ย มาดามมาแล้ว มากินข้าวเที่ยงนำกัน